เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
สวัสดีครับผม อี พี นี้นะครับถือโอกาสต่อยอดจาก อี พี ที่ผ่านมาเลยนะครับที่ได้รีวิวตัวหนังซีรีส์ Mad Unicorn กันไปก็บอกว่าหลายคนได้ดูกันแล้วคือกระแสแรงมากแรงจริงๆคือในช่วงนี้ก็ยังมีคอนเทนต์ที่ยังพูดถึงหนังเรื่องนี้เรื่องของ Flash Express และยิ่งข่าวออกมาที่แบบว่ากำไรเก้าร้อยกว่าล้านในปีที่ผ่านมายิ่งเป็นที่ฮือฮากันใหญ่เลยเรียกว่าแบบมาได้ถูกจังหวะมากทุกคนแบบเล็งเห็นว่าเดี๋ยวไม่ช้าก็เร็ว Flash Express มีแนวโน้มที่จะเข้าตลาดแน่นอนนะครับแล้วก็เป็น Talk of the Town ต่อเนื่องเรื่องจากแบบในตัวซีรีส์เองได้พูดเรื่องของ Price War ตอนนี้ก็มีการแบบอ่ะสงครามสุกี้อะไรประมาณนี้ทุกคนก็เอาไปเปรียบเปยอะไรอย่างเงี้ยกับฉากในหนังก็ต้องบอกว่าแบบมันไวรัลจริงๆนะครับก็ อี พี นี้ถือโอกาสแบบมาแชร์จากที่ได้ฟังแบบ live interview สดๆละกันของ ซี อี โอ เว่ยเจียที่แบบว่าเป็นที่ฮือฮาและพูดถึงกันในซีรีส์ Mad Unicorn นะครับก็เรียกว่าได้คุยกับตัวจริงนะครับผมของที่วันนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่ Flash Express นะครับก็ได้มีโอกาสไปฟังตอนนั้นคือ How Bangkok ได้เชิญมาก็เรียกว่าเขาไม่เคยปรากฏตัว แบบใน session อะไรแบบนี้ในในที่ไหนมาก่อนแล้วก็ที่นี่เป็นที่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนอย่างแบบแบบ type แบบเนี้ยก็คือคนที่แบบอยู่ behind the scene เป็นสไตล์ introvert อะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วบอกว่าเป็นหนึ่งใน session ที่ไปฟังแล้วค่อนข้างชอบอาจจะด้วยรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างด้วยด้วยสไตล์ที่แบบ introvert เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าอยู่เบื้องหลัง อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยแอบฟังแล้วก็ดีแล้วรู้สึกว่าได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างก็ฟังไปแบบเอาจริงๆมาช้าไปนิดนึงด้วยวันนั้นแต่ว่าแบบเข้าใจว่าเขาไม่แชร์อย่างน้อยสองชั่วโมงถ้าตอบคำถามอย่างเดียวอีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าแบบเต็มอิ่มมากๆเลยจะเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าคัดบางอย่างแล้วกันมามาแชร์ใน อี พี นี้ให้กับท่านผู้ฟังแล้วกันเนาะโอเคคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวของเว่ยเจียเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ จริงๆแล้วเขาเรียนเก่งมากๆคิดว่าเข้าใจว่าเขาได้คะแนนแบบสูงแบบระดับ top ๆตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าแบบมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างปักกิ่งแต่ว่าเขาเลือกมหาวิทยาลัยรองลงมาตอนนั้นว่าเขาอยากจะเรียนด้านของ Computer Science เพราะเขามีสนใจในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนตีเลยตีก็จบมาด้าน Computer Science เหมือนกันอะไรอย่างนี้ แต่อาจจะไม่ได้เก่ง ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วตอนที่เขาเริ่มจะมาทำงานเนี่ยอันนี้ติชอบมุมมองมากเลยคือ คือจริงๆแล้วเขาก็แบบเหมือนได้ offer แบบคือจากบริษัทชั้นนำบริษัท tech ชั้นนำเนี่ยแบบเออเป็นตัวเลือกหมดเลยอะไรเงี้ยพวกบริษัท telco อะไรเงี้ยโดยเฉพาะบริษัท telco เข้ามาซึ่งเขาบอกว่าเขาตัดสินใจ ไม่เลือกบริษัท telecom เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบเขาพูดประมาณว่าแบบเหมือนเหมือนมันอุ้ยอ้ายอ่ะมันช้าเขาเข้าไปแล้วเขาแบบไม่รู้จะได้เรียนรู้เยอะหรือเปล่าเขาเลยเลือกที่จะแบบไปด้านอินเทอร์เน็ตดีกว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบด้านอินเทอร์เน็ตอ่ะมันอาจจะมีโอกาสที่ที่มันอาจจะแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมันเขาน่าจะเรียนเรียนรู้ได้เยอะเพราะจริงๆแล้วช่วงที่เขาฝึกงานเขาไม่ได้ไปฝึกงานที่บริษัทที่ชื่อว่า Alcatel ซึ่งเป็นบริษัทด้านของโทรคมนาคมแล้วเขาบอกว่าซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยออกแบบปีนึงปีละครั้งปีละสองครั้งมันแบบ มันอาจจะเป็นธุรกิจแบบกึ่งกึ่งเสือนอนกินก็ได้พอเขาไปอินเทอร์เน็ตเขาก็ไปศึกษาเขาบอกว่าเขาไปดูหุ้นทั้งหมดเลยหุ้นจดทะเบียนที่เป็นแบบบริษัทด้านอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนแล้วสิ่งที่เขาสังเกตอันนี้อันนี้ติก็แอบแบบแอบชอบเหมือนกันบอกว่าหุ้นของบริษัทเราเนี่ยบางบริษัทอ่ะมันแบบเพิ่มขึ้นหรือแบบเป็นสิบเท่าจากจุดต่ำสุดหรือสูงสุดแล้วมันมีแบบมันมี variance มากก็คือเหมือนกับว่าบริษัทที่มัน top top อะบางทีมูลค่าแบบต่างเป็นสิบเท่ากับกับบริษัทที่มันอยู่ล่างสุดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแล้วเขาก็ดูว่าให้จริงๆแล้วมันน่าจะมีโอกาสที่อ่ะตัวบริษัทพวกนี้มีโอกาสเติบโตมากและแน่นอนเขาก็เลือกที่จะไปแบบ ทำที่บริษัทอาลีบาบาซึ่งเขาบอกว่าณตอนนั้นเขาได้แบบข้อเสนอจากทำงานมีโอกาส Microsoft Baidu หรืออะไรพวกนั้นก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็แน่นอนนะครับเขาแบบเลือกแบบถูกต้องมากๆแล้วก็เขาเอาเงินของเขาไปอยู่ใน Stock Option ด้วยอะไรเงี้ยแบบว่า ก็เรียกว่าสุดๆเลยนะครับตอนนั้นเขาได้แบบได้ทำในส่วนของ Alipay ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับผมจริงๆแล้วก็เลยมีการคุยกันนะครับก็หลายๆประเด็นคือเออ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับคือที่อาจจะจำเนื้อหาได้ไม่ไม่เป๊ะๆไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าคือแน่นอนคนจีนมันแบบมีคนเก่งเยอะมากในบริษัทอาลีบาบามันมีคนที่แบบเออก็ต้องทำได้ดีมากๆอ่ะคือไม่แน่นอนมันไม่ใช่เขาคนเดียวอยู่แล้วแล้วเฮ้ยแล้วทำไมแบบเขาถึงโดดเด่นจนแบบทุกคนแบบเออได้รับไว้วางใจเลือกว่าเอ้ยเขานี่คือแบบเอ้ยสุดยอดอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาก็แชร์แบบเขาแชร์ประมาณว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะที่คนแบบตัดสินใจเลือกเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเท่าที่ติดจับใจความได้คือเขาเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเขาพยายามเข้าใจ business ว่าจริงๆแล้วตัว business เนี่ย ต้องการอะไรยังไงแต่ว่าเขาพยายามศึกษาหลายๆศาสตร์พยายามทำความเข้าใจหัวหน้าด้วยจริงๆแล้วเขามีแชร์เหมือนกันเรื่องเรื่องของการนำเสนอเนี่ยอันเนี้ยก็สำคัญนะครับคือจริงๆแล้วคนเก่งก็ส่วนหนึ่งแต่เขาเขามีแชร์ทั้งในในคำถามเขาเขาประมาณว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่คุณทำดี อย่างเดียวเท่านั้นแต่คุณทำยังไงให้เออคนเห็นเห็นในมิตินั้นด้วย นะครับเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็แชร์ว่าเนี่ยเขาพบว่าองค์กรใหญ่ๆอ่ะบางทีแบบเออกลายเป็นว่าแบบต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ไม่ใช่คนแบบแบบทำงานหนักตั้งใจทำงานทุ่มเทมากอะไรเงี้ยแล้วบางทีได้รับการโปรโมทหรือได้ได้ได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้อะไรแต่บางทีมันกลายเป็นคนที่แบบสร้างภาพดูดีเปอร์เซ็นต์เก่งอะไรอย่างเงี้ยทำให้ขึ้นมาเนี่ยพอเขามามาทำที่ Flash Express เขาเลยพยายามเขาบอกเขาแชร์ว่าเขาพยายามทำยังไงได้ที่แบบเฮ้ยคนแบบ honest people hard working people เนี่ยเออไม่ได้ถูก discount อะได้ถูกได้รับการมองเห็นอันนี้เขาให้ความสำคัญ มากๆเลย เพราะนั้นมันก็เป็นที่มาที่เขาบอกว่าเออวิธีการที่ทำยังไงที่เราแบบนำเสนอไอเดียนำเสนอสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็ทำยังไงที่เราเข้าใจหัวหน้าด้วยว่าจริงๆแล้วหัวหน้าต้องการอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับตอนนั้นก็ก็ discuss กันเออมันเหมือนคล้ายๆแบบคนหนึ่งที่มาพูดว่า make your boss brilliant นะครับลอง Google Terms นี้ดูมันมีมีคนที่แบบเฮ้ยมาพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วแบบเออเราทำยังไงแบบหัวหน้าเราแบบดูเจ๋งดูดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบได้ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับก็เอ้ยอันนี้เป็นหนึ่งใน insight ที่ รู้สึกว่าอ่าน่าสนใจนะครับก็แน่นอนมันมีหลายหลายรายละเอียดแหละซึ่งติรู้สึกว่าทั้งตัวหนังเองแล้วก็ตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยพูดไปพอสมควรแล้วก็ ก็เดี๋ยวตีหยิบมาบางมิติแล้วกันเนาะก็คือ มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนั้นเขาแบบอะไรที่ทำให้แบบมากับ คุณคมสันเนาะนะครับเขาก็พูดประมาณว่าจริงๆแล้วเขาดูอยู่สองมิตินะครับเวลาเขาดูคนเขาก็ดูที่ character ตัวบุคลิกว่าเป็นยังไงแล้วสองเขาดูเรื่องของความรับผิดชอบ accountability อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้ติก็ชอบเหมือนกันบางทีมันเหมือนแบบมองหาแฟนอ่ะมันมันมันคล้ายๆเดียวกันแล้วสิ่งสำคัญคือบางทีมันไม่ใช่แบบแค่ช่วงแรกด้วยเพราะว่าตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนดูดีมันคบกันช่วงแรกเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่าเวลาผ่านไปแล้วมันเป็นยังไงแล้วมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแต่เขาบอกว่า คนที่มีความรับผิดชอบอะแล้วมี accountability อะคือถ้าเกิดสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือมันไม่ได้ไปต่อ เอออย่างน้อยเขาจะพยายามหาวิธีที่จะดูแลและรับผิดชอบในใน action ที่มันเกิดขึ้นเอออันนี้ติรู้สึกว่ามันมันทรงพลังมากจริงแบบเออไม่เคยคิดถึงมิตินี้อะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วเขาบอกว่าในช่วงตลอดการเดินทางมันก็มีการ consider อยู่เรื่อยๆเหมือนกับว่าเออ มันมีไพ่ที่ดีกว่ามั้ยใช่ไหมเพราะว่าต่างคนต่างแบบอยากจะเลือกไพ่ที่ดีที่สุดอะแต่เขาบอกว่าเออการที่แบบอยู่ด้วยกันแม้ว่าแบบจะผ่านวิกฤตมาหลายรอบคือเขาบอกว่าจริงแล้วช่วงที่ดำเนินธุรกิจแฟลชอะเจอปัญหาเยอะมากมันเจอแบบเคสที่มันมีโอกาสที่บริษัทจะไม่ไปต่ออยู่อยู่หลายครั้งอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันก็มีคำถามมาว่าเออเขาจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดีแต่เขาว่าเฮ้ยไปต่อเนี่ยยังเป็นการที่ดีที่สุดอยู่ก็เลยเลือกที่จะเดินหน้าต่อแบบเออมุมมองมันง่ายแค่นี้เองมันมีคำถามถามมาว่าเอ้ยแล้วมันมีปัญหาไหนที่แบบมันรู้สึกนั่นมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบอย่างอย่างในหนังใช่ไหมมันจะแบบเอาเอาหินมาใส่แบบเอ่อส่งหินอะไรเงี้ยนะครับเว่ยเจี๋ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับเขาอ่ะก็คือบริษัทไม่มีตังค์ อันนี้คือสิ่งที่มันเครียดและกังวลที่สุดแล้วเออนี่ก็จริงว่ามันแบบเป็นภาระหนักอึ้งที่สุดว่าเดี๋ยวบริษัทจะไปต่อไม่ได้เขาบอกว่าเนี่ย แต่เพราะมันเป็นเพราะจุดที่มันไม่มีตังค์นี่แหละคือจุดที่เออแบบทำให้เขาต้อง raise fund เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่แบบเขา raise series ใหม่มันคือตอนที่มันแบบถังจะแตกแล้วตังค์จะไม่มีแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น นะครับแล้วเขาบอกว่าเออมันคงเป็น มันคงเป็น feeling นี้แหละที่แบบเฮ้ยมันแบบแฟลชมันผ่านแบบเขาบอกว่าเนี่ยก็เพราะว่าคมสันเองก็ไม่เคยทำธุรกิจด้านของโลจิสติกอ่ามาก่อนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยจะเจอปัญหาทุกรูปแบบเรียกว่าทั้งหมดที่จะเจออ่ะเพราะว่าคุณคุณใหม่มากมันคุณก็จะเจอปัญหาทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่สุดท้ายเราหาวิธีแล้วก็ผ่านมันไปได้แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วแม้แต่วันเนี้ย เขายัง paranoid อยู่เขารู้ว่าเขาอาจจะใหญ่ขึ้นในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังแบบยังระมัดระวังมากยังยังพยายามดูอยู่ว่ามันมีอะไรที่แบบเอออาจจะกระทบตัวแฟลชไหมคือคือเรียกว่าเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดละกันคือไม่ไม่ประมาทอ่ะ คืออันนี้ตีชอบตีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แบบถือว่าตัวเองแบบอยู่ใน winner mindset แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าคุณคมสันก็เคยแชร์เหมือนกันว่าเขาจริงๆแล้วเขาไม่ชอบเวลาแบบเฮ้ยทุกคนมองเขายูนิคอร์นหรือประสบความสำเร็จแล้วเราลูกน้องเขาเออเนี่ยระดับยูนิคอร์นแล้วนะเพราะอันเนี้ยจะทำให้เราแบบเริ่มประมาทเรารู้สึกว่าเราเริ่มกลางเราประสบความสำเร็จมากแล้วจนเราจะเริ่มกลายเป็นแบบ ignorance เรารู้สึกว่าแบบเออไม่ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วหรือเราชนะแล้วเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ถือว่าจริงถ้าแชร์จาก อี พี ที่แล้วเนาะมันแบบเกมที่มันเล่นมันคือ Infinity Games อะเพราะนั้นมัน มันไม่ได้จบตอนนี้สักหน่อยอะไรเงี้ยมันยังต้องเดินทางไปไกลแล้วมันก็มีโอกาสที่มันอาจจะพลิกผันได้อะไรเงี้ยครับก็อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วเขาแอบแชร์เรื่องมุมมองของ leadership ในหลายมุมมองเนาะก็ต่อต่อจากเมื่อกี้นี้แล้วกันที่เขาบอกว่าเออ เขาไม่ค่อยชอบเรื่องเรื่องแบบให้สร้างภาพเพราะนั้นเขาทำยังไงที่แบบคนที่ตั้งใจทำงานอ่ะเออมันมันต้องได้ recognition หรือได้สิ่งที่ควรจะได้การผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้ววันเนี้ยเขามีคนที่เขาขึ้นตรงกับเขาอ่ะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเอออันนี้เขาแชร์เหมือนกันว่าตอนที่เขามาประเทศไทยใหม่ๆอ่ะเขาอึ้งกับความสำคัญของระดับลำดับขั้นเหมือนกับว่าบริษัทหรือองค์กรที่ให้ความสำคัญว่าคนนี้อยู่แรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่าพอเขามาทำแฟลชเนี่ยเขาพยายามทำองค์กรที่ค่อนข้างแฟลต นะครับเขาบอกว่าแบบว่าจริงๆแล้วแบบทุกคนน่ะนั่งแบบไม่ได้มีห้องไม่ได้มีสวัสดิการมีอะไรอย่างเงี้ยคือนั่งอยู่รวมๆกันหมดอะยกเว้นคุณแบบต้องเป็นระดับแบบนั่นจริงๆแต่แบบเขาพูดประมาณว่าจริงๆแล้วแค่ระดับ management หรืออะไรของเขาแบบถ้าทุกคนอะก็คือนั่งรวมๆกันหมดเลยอะไรประมาณอย่างนั้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะแม้ว่าเขาจะมี direct report เยอะขนาดเนี้ยเขาไม่ได้มี meeting หรือ one on one อะไรอะไรเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาแทบไม่มี meeting อะไรมากหรือบางครั้งเนี่ยแทบไม่ได้มีใครที่ต้องมาต้อง reward report เขาตลอดเวลาแล้วเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกคนตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็ทำงานหนักมากๆนะครับแล้วมันเป็นรูปแบบสไตล์การทำงานที่ประมาณว่าแบบเฮ้ย สุดท้ายถ้าคุณทำดีอ่ะยังไงคุณจะถูกเห็นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ก็อันนี้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยน่าน่าสนใจ มากๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็มีคำถามเหมือนกันถามว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยถ้ามันมี conflict ขึ้นมาแบบว่ามันมีมาระหว่าง co-founder อ่ะแบบว่าเห็นไม่ตรงกันเหมือนกับว่าทะเลาะกันในมุมมองเห็นต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเรา handle ยังไงเขาแชร์ว่าจริงๆแล้วอ่ะ conflict น้อยมากเลย นะครับไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบทะเลาะกันรุนแรงเลยด้วยซ้ำแล้วเขาเขาก็เลยแชร์ insight เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันกลายเป็นแบบนี้คือว่าใครที่ถนัดอะไรอ่ะทำแบบนั้นก็คืออย่างเช่นเขา ซี อี โอ เนี่ยเขาก็จะดู internal operation เพราะนั้น internal operation เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบอ่าอ่าเรื่อง investment เรื่องภายนอกทั้งหมดอ่ะคุณคมสันดูเรื่องการขายเนี่ยเขาเก่งมากเขาดูอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เหมือนมันมีการแบ่งระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะมี หรือว่าพอมีการตัดสินใจอะไรที่ไม่ได้เห็นตรงกันอ่ะอีกคนนึงจะ respect ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเก่งด้านไหนมีประสบการณ์อะไร นะครับเราจะ respect แล้วโอเคแล้วก็จะก็คือให้เกียรติเขาอะโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่เก่งด้านนี้งั้นอยู่เลือกเอาละกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออเป็นมุมมองที่เออมันดีมากมันมีเพราะ respect อะมันทำให้มันเดินหน้าได้แล้วก็อย่างที่ที่บอกคือว่าพอมาดูจริงๆแล้วเออมัน complement มากๆเพราะด้วยสไตล์คุณคมสันที่เป็นแบบนี้แล้วเขามี ซี อี โอ ที่ที่ผมคิดว่าเออมันต้องมีคนแบบเนี้ยคือคือเหมือนขงเบ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออที่อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แชร์บอกว่าแล้วเขาอยากอยู่เบื้องหลังเขาตั้งใจเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่แชร์ว่าเบื้องหลังอ่ะคุณคมสันอ่ะไม่ใช่แค่ offer เขาเป็นแบบผู้ถือหุ้นรายใหญ่ทีเดียวแต่ offer เขาเป็น ซี อี โอ เพราะในเมื่อแบบเขาอ่ะคุณเป็นคนเก่งเก่งกว่าเขาอะไรเงี้ยแต่เขาบอกเขาไม่อยากเขาไม่เอาเขาบอกที่เขาไม่เอาอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเขา happy ที่เฮ้ยอยากจะอยู่แบบเงียบๆอ่ะ อยากจะอยู่เบื้องหลังเงียบๆเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยอย่างอีออนมัสอย่างคนดังๆอ่ะสุดท้ายแล้วแบบว่าคือแบบ privacy life privacy มันหายไปขายหุ้นก็ทุกคนรู้นี่เขาขายหุ้นหรืออะไรแบบเออมันเงียบมันไม่มีใครมาสนใจอะไรตัวเขาแบบเออเขาเขารู้สึกว่าเขา value ในเรื่องของมิติเนี้ยแบบเออมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเขาแล้วเขาไม่อยากจะวุ่นวายมันก็คือสไตล์คน introvert แหละนะครับเออมันก็แล้วมันก็ complement ได้ เออได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอต่อในเรื่องของมิตินี้เขาก็แชร์ว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ต่อในเรื่องของ leadership แล้วก็ management เนาะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันต้องมานั่งคอยชื่นชม ทีมงานเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าประโยคนี้ชอบนะเขาบอกว่าเอ้าเรามาทำงานก็บอกทุกคนเนี่ยคือเรามาทำงานนะเราไม่ได้มาหาเพื่อนเราไม่ได้มาหาแฟนอันนี้คือเซอร์เวย์เพราะนั้นเรามาทำงานเรามาทำงานมันหน้าที่ของคุณอ่ะก็คือเฮ้ยทำงานที่เต็มที่ทำงานที่ดีเท่าที่เท่าที่เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้มานั่งคอยสร้างแรงบันดาลใจอะไรกับทีมเลยเขาบอกว่าเฮ้ยอยู่ทำยังไงได้อยู่ทำงานให้อยู่ดีที่สุดอะไรเงี้ยโอเคแล้วแน่นอนถ้าอยู่ทำตรงนั้นได้อยู่ก็ได้สิ่งที่อยู่ควรจะได้มันมีแค่ประมาณนี้เองแล้วเขาบอกว่าคนที่เก่งจริงๆอ่ะจะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องรับการชื่นชมโอ้อันนี้ก็แบบส่งพลังมากๆแล้วเขามีแชร์มิติหนึ่งเขาบอกว่าเออถ้าองค์กรมันไม่ดีอ่ะคนที่ออกจากองค์กรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะเป็นคนที่ดี แต่ถ้าองค์กรมันดีอ่ะคนที่ลาออกจากองค์กรจะเป็นคนที่ไม่ดีอันนี้ก็แบบเออก็มุมมองที่น่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีคำถามด้วยแบบว่าเอ้ยจริงๆแล้วเบื้องหลังมีการพูดคุยกันว่าเบื้องหลังของความสำเร็จมันก็คือตัวระบบด้วยคืออย่างที่แชร์ไปใน อี พี ที่แล้วเนาะคือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งณตอนนั้นที่ได้เจอคุณคมสันอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขามีทีม dev อยู่ประมาณสามร้อยคนนั่งอยู่ที่ประเทศจีนอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วมีคำถามด้วยตอนตอนนั้นว่าเฮ้ยแล้วมันมีปัญหาอะไรในการ manage เขาบอกเขาไม่ได้มีมีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาบอกไอ้แอปของเขาอะมันแบบมันทำได้ทุกอย่างคือมันควบคุมได้แบบ everything jingle bell แบบอยู่ในแอปของเขาเลยที่เขาใช้ในการบริหารจัดการซึ่งตรงนี้เขาบอกเขาให้ความสำคัญมากคือตอนนั้นที่เขาไปดูงานก็บอกว่าจริงแล้วเขาไปดูดูมาบริษัทชั้นนำเขาบอกว่าแม้แต่บริษัทชั้นนำณตอนนั้นเนี่ยระบบมันไม่ได้ดีมากเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะ dev เองทั้งหมดทำระบบทั้งหมดเลยรวมถึงระบบที่แบบใช้ในการ manage เขาก็เลยแบบ in-house dev อ่าระบบทุกๆอย่าง all the architect all the solution แล้วเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะแบบลงเข้าไป get hands on อ่ะเพราะว่าถ้าเขาไม่ get hands on อ่ะมันแบบเออเขาไม่รู้จริงๆว่าอะไรมันเป็นยังไงเพราะนั้นเขาเขาอยากเขาเลือกที่อยากจะแบบไปตั้งแคมป์ไปนอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาเขาไม่มีตัวเลือกเขาบอกมันมันคือการที่แบบก็ก็ช่วงนั้นมันก็ต้องทำงานหนักอ่ะคือวันนี้อาจจะรู้มีมูลค่าแล้วแต่นั้นณวันนั้นถือหุ้นมากขนาดไหนก็ไม่ได้บอกว่ามันมีมูลค่าเขาแชร์ตรงๆคือคือต่อให้เขาถือแบบห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่มันบริษัทมันไม่ไปไหนมันเจ๊งหุ้นมันก็ไม่ไร้ค่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็จริงคือณวันนี้มันอาจจะมีมูลค่าแล้วแต่ว่าณตอนนั้นตอนที่มันเริ่มใหม่คนไม่มีใครเชื่อเขาด้วยซ้ำว่ามันจะมีมูลค่าถูกไหมนะครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วทุกๆอย่างมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆทั้งหมดเลยนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่จะทำอะไรเออมันก็ต้องพยายามเข้าใจก่อนจากถ่องแท้แล้วก็ specialize แล้วก็ทำมันออกไปนะครับก็ จริงๆแล้วแบบเขาแชร์หลายเรื่องมากนะครับก็ อี พี นี้อาจจะหยิบแบบเป็นน้ำจิ้มนะรู้สึกว่าชอบชอบตรงที่รู้สึกว่า real คือรู้สึกว่าคอนเทนต์อะ real แล้วก็พอได้สัมผัสตัวจริงอะเป็นคนที่แบบก็สไตล์ introvert คือสุขุม นะครับค่อนข้างคิดเป็นระบบ แล้วก็ผมว่าเขาเขาเป็นเป็นคนที่เก่งระดับหนึ่งแล้วก็ผมว่า real แล้วก็ down to earth มากๆนะครับทุกอย่างตอบแบบผมว่าเป็นเป็นตอบแบบจริงใจอะไรเงี้ยแล้วณวันนั้นเขาก็เปิดแอปให้ดูอะไรให้ดูคือ เรียกว่า openly share มากๆอะไรเงี้ยจากมุมมองของเขา ความคิดของเขาแล้วก็เป็นคนที่ถ่อมตัวมากๆคนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ก็รู้สึกว่าเป็น session หนึ่งที่ very inspiring แล้วก็ได้ข้อคิดแล้วก็มุมมองต่างๆเหมือนกันนะครับเราก็ถ้ามีอะไรสำหรับตีเราตีรู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีแบบ one way หรือ only way อ่ะมันมันขึ้นอยู่กับเรานะครับแล้ววิธีการไหนที่เหมาะสุดนะครับที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายเออมันมีอันหนึ่งเหมือนกันที่เขาพูดในการ lead ทีมอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยความเป็นผู้นำมันไม่ใช่แบบ มันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งขายฝันไม่ใช่ใจดี นะครับหรือมันไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยแต่มันสำคัญคือว่าคุณจะพาทีมของคุณนะ ให้ชนะสงครามและชนะไปเรื่อยๆได้อย่างไรบ้าง นั่นแหละ คือนิยามของคำว่าผู้นำที่ดี โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.